มีแต่รอเนาะ
รอ รอชิวไม่เคยมาตรงเวลา รอชี
รอจนเหนื่อย
รอจนไม่อยาก คุยแล้ว
ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้ว
ไม่มาตรงเวลาสักครั้งเลย
นัดกี่โมงคะ
นัด7 โมงเช้า
อุ๊ย
เที่ยงแล้ว รอปะ
ไม่หรอก
รอไหม
ไม่หรอก
ไม่รอ
น้ำตาลไม่รักเราแล้ว
น้ำตาลสงสัยวันนี้โดนไปทำ ขนมแล้ว น้ำตาล นัดแล้วไม่มาเอาไง
หนูไปแล้ว
เลิกคบ
ใช่เลิกคบ
เลิกคบเข้าใจไหม น้ำตาล สารภาพมา
หนูขอโทษ
พูดกับกล้อง
หนูขอโทษ
พูดกับแอนชิลี
แอนพี่ขอโทษลูก
ยกมือไหว้
พี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้ว
มาช้า
เมื่อกี้เราเจอกันอยู่
ไม่จริงยกมือไหว้ก็ไหว้แหวะไหว้ยกมือขอโทษขอโทษ
จริง
ไม่ต้องขอโทษฉันขอโทษแว่น ขอโทษแว่นสายตา
เพื่อ
ยกมือไหว้ก่อน
อะไรให้หนูขอโทษแว่นสายตาทำไม
เพราะแอนชิลีกับฉันเสียใจยกมือไหว้แว่นสายตา
มันเกี่ยวอะไรกับป้า
ต้องยกมือไหว้ ยกมือไหว้สตาร์บัค
หนูทำตามทำไม
ยกมือไหว้ก่อน
เพื่อ
ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ปากกา ยกมือไหว้น้ำ
ยกมือไหว้น้ำอย่างนี้
อุ๊ย แก
รักป้าค่ะ
สตรอเบอแหล
ให้หนูไปเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้าง
ชีไปห้องน้ำแล้วชีก็ไม่ยอมมาแล้วเราก็เลยแกล้งชี ชีไปห้องน้ำแล้วก็ให้เรานั่งรออยู่ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โห
ไปทำอะไร